สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะพาคุณครูมาทัวร์ tatuga Camp เนาะ tatuga Camp ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ มีจุดเด่นเลยก็คือ นี่เลยครับเมนูเป็นภาษาไทยนะครับเพราะว่าออกแบบนะครับหรือว่าเขียนตัวเว็บไซต์เนี่ยโดยคนไทยเนาะนะอันนี้ก็ผมทดลองใช้แล้วนะครับในเทอมนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์หรือว่าตอบสนองความต้องการของเราในหลาย ๆ ฟังก์ชันหรือว่าหลาย ๆ เมนูเลยนะครับสิ่งที่ผมได้ใช้นะครับในส่วนของ tatuga Camp เนี่ยก็จะเป็นอันนี้เลยครับเป็นเว็บไซต์นะการจัดชั้นเรียนเลยนะครับนี่ง่ายมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลาย ๆ โรงเรียนนะครับที่ได้ใช้แล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปเลยนะครับ tatuga Class นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับ สำหรับครู ครับ เริ่มต้นนะครับเราก็จะเข้าไปอันนี้เลยนะครับนะ สร้างห้องเรียนนะครับจะเห็นว่าเมนูเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับเราก็อาจจะระบุนะรายวิชาระดับชั้นแล้วก็อาจจะมีคำอธิบายอื่นนะแล้วแต่เราเลยครับพอเรากดสร้างปุ๊บนะกดสร้างก็จะเป็นห้องเรียนนะเปล่าๆก่อนเนาะแต่ว่าอันเนี้ยนะครับก็จะเห็นว่าผมได้ใช้แล้วเนาะก็คือกับม.1 กับม.3 ที่ผมได้สอนนะครับคราวนี้สมมติกดเข้ามาใน 1/1 นะครับเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นห้องเรียนเปล่าเนาะสิ่งที่เราต้องดำเนินการเลยก็คือนะเริ่มจากสร้างนักเรียนก่อนเลยนะครับ การสร้างนักเรียนเนี่ยสามารถทำได้2แบบนะครับแบบแรกเลยนะครับก็คือลงทะเบียนนักเรียนทีละคนเลยนะครับก็ใส่รายชื่อไปเลยนะครับแค่นี้เองนะครับหรือจะสะดวกมากกว่านะก็คือเราสามารถนำข้อมูลเนี่ยนะเข้ามาจากทาง Excel ได้ นะครับง่ายมากนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับพอเราสร้างนักเรียนแล้วเนี่ยนะอาจจะมีตัวการ์ตูนอวตารแบบนี้นะครับโดยสุ่มเนาะให้กับนักเรียนนะทุกคนเลยนะครับจากนั้นในส่วนนี้นะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะนักเรียนก็สามารถที่จะเปลี่ยนของตัวเองได้นะครับคราวนี้นะครับเวลาเราสร้างห้องเรียนแล้วนักเรียนจะเข้าอย่างไงเนาะนะก็คือแต่ละห้องครับมันจะมีรหัสห้องเรียนหรือว่า QR code ตรงนี้ครับนักเรียนสามารถสแกนปุ๊บนะพอนักเรียนสแกนเข้ามานะนักเรียนก็จะเข้ามาห้องตัวเองนะครับจากนั้นก็คือพิมพ์ชื่อตัวเองครับพอพิมพ์ชื่อตัวเองปุ๊บนักเรียนก็จะเข้ามาในส่วนของนะ ของตัวเองนะก็คือเข้ามาในตัวยูทของตัวเองเลยแค่นี้เองง่ายๆนะครับสรุปอีกรอบนะครับพอเราสร้างห้องเรียนนะครับจะได้ห้องเรียนเปล่าก่อนนะครับเรามาสร้างนักเรียน มี2แบบนะครับก็คือลงทะเบียนทีละคนนะครับหรือจะนำข้อมูลเข้าทาง Excel ก็ได้นะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะจะมีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้เนาะนะให้กับนักเรียนทุกคนเลยนะครับซึ่งถ้านักเรียนไม่พอใจก็สามารถเปลี่ยนได้ทีหลังนะครับคราวนี้วิธีการเข้าห้องเรียนหรือว่าเข้าชั้นเรียนนะครับก็จะมีรหัสห้องนะใช้รหัสห้องก็ได้หรือว่าจะใช้ตัวนี่เลยครับเนี่ย QR code ก็ได้พอนักเรียนสแกนปุ๊บนะครับก็จะเข้ามาห้องเรียนของตัวเองนะครับจากนั้นนะครับวิธีการเข้าไปในยูสของตัวเองซึ่งเราสร้างให้กับนักเรียนแล้วเนาะก็คือนักเรียนพิมพ์ชื่อครับแค่นั้นเองนะนักเรียนก็จะเข้ามาในยูสของตัวเองนะครับ คราวนี้ในจุดเด่นนะครับมีอะไรบ้างนะครับ สามารถจับเวลาได้นะครับนะสามารถเช็คชื่อได้เนี่ยครับมันค่อนข้างสะดวกนะครับ สามารถสุ่มชื่อได้นะครับ โดยใช้การ์ดหรือว่าใช้วงล้อนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ก็จะสามารถสุ่มได้เลย ก็คือไม่ต้องออกไปตัวแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์อื่นแล้ว จัดกลุ่มก็ได้นะครับ จัดกลุ่มตรงนี้นะครับผมมองว่าตัว tatuga Camp เนี่ยครับอาจจะ น่าจะแบ่งนักเรียนก็คือเก่งกับเก่งน้อยกว่าคละกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอาจจะให้ครูสอนไปสักครั้งสองครั้งเพื่อที่จะให้คะแนนพิเศษเด็กก่อนเนาะแล้วคราวนี้tatuga ก็จะมาเฉลี่ยแล้วนะมาเฉลี่ยว่าอ้าวกลุ่มนี้นะครับน่าจะมีเด็กเก่งแล้วก็เด็กเก่งน้อยกว่าคละกันไปนะครับเราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าจะเอากี่กลุ่มนะครับอย่างนี้ผมตั้งเช่นกลุ่มข้าวผัดเนาะนะครับ เนี่ยก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คะแนนที่อยู่กับนักเรียนนะท้ายชื่อนักเรียนแบบนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนนี้เราเรียกว่าคะแนนพิเศษนะครับ มันจะคนละส่วนกับคะแนนที่เป็นภาระงานหรือว่าคะแนนจากการสอบเนาะส่วนถ้าเป็นกลุ่มแบบนี้จะมีข้อดีตรงที่คะแนนพิเศษนะครับ เราจะต้องคิดอยู่ใน ส่วนที่จะต้องตัดเกรดด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่แบ่งกลุ่มนะครับเด็กบางคนอาจจะไม่ได้คะแนนเลยเนาะ แต่อันนี้พอเราแบ่งเป็นกลุ่มปุ๊บนะถ้าเกิดสมมติว่าเราให้คะแนนนะเราให้คะแนนกลุ่มครับนะ ทุกคนในกลุ่มนะก็จะได้คะแนนด้วยนะครับ คราวนี้การสร้างคะแนนตรงนี้เราก็สามารถสร้างได้ทั้งเป็นลบเป็นบวกครับนะสบายมากง่ายมากเลยนะครับ คราวนี้เราลองมาดูตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกว่า คะแนนที่อยู่กับตรงโปรไฟล์นักเรียนเนาะคุณประกอบธรรมนะครับ จะเป็นคะแนนพิเศษนะครับ ส่วนนี้คือคะแนนพิเศษเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นคะแนนที่เกิดจากคะแนนภาระงานหรือว่าคะแนนสอบนะครับเราไปดูซิมันอยู่ตรงไหนนี่เลยครับคะแนนรวม นะซึ่งเราสามารถที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้เนาะในส่วนนี้แต่ว่าผมมองว่านักเรียนเขาน่าจะมีโอกาสที่จะรับทราบคะแนนของเขาเนาะก็เลยอนุญาตให้นักเรียนสามารถดูคะแนนของตัวเองได้นะครับ คราวนี้อย่างที่บอกว่านะครับคะแนนพิเศษครับนะผมตั้งไว้ 10% ซึ่งเราสามารถตั้งได้นะครับว่าเราจะเอากี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ควรจะมีเนาะผมมองว่าอาจจะเป็นตัวที่เราสามารถกระตุ้นนักเรียนเนาะในการเรียนได้ครับแล้วก็คะแนนเต็มเลยครับก็เราก็กำหนดได้นะครับอย่างนี้ผมกำหนดไว้เยอะๆไว้ก่อนเลยคือ50คะแนนนะครับพอนักเรียนได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนาะตัวโปรแกรมก็จะมาคิดให้เลยก็คือช่องนะครับที่เป็น 0.2 0.4 นะครับก็คือคิดให้เลย ส่วนคะแนนอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือจะมาจากคะแนนภาระงานนะครับเนี่ยคะแนนภาระงานตรงนี้ นะครับ ซึ่งทั้งสองส่วนนะครับก็จะรวมกันนะครับแล้วก็จะตัดเป็นเกรดนักเรียนเนาะ คราวนี้เรามาดูการมอบหมายงานนะครับ ซึ่งมันง่ายมากๆนะครับ การมอบหมายงานเนี่ยนะครับ อันนี้มันจะเป็นจุดเด่นเลยก็คือตัว tatuga Camp เนี่ยนะครับ จะมีการเก็บงานหรือว่าไว้นะครับ เป็นครั้งแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานักเรียนส่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะไม่มีการปนกันเนาะนะก็คือไม่ใช่ว่า บางตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าบางเว็บไซต์เนาะที่เราเคยใช้เนี่ยพอนักเรียนส่งมาปุ๊บเนี่ยระบบมันจะอัปเดตอันล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะค่อนข้างที่จะตามงานนักเรียนยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัว tatuga เนาะมันมีจุดเด่นตรงที่มันแยกให้เราเลยครับ แบบนี้เลยสมมุติว่าเราเข้าไป สมมุติเข้าอันนี้นะครับเรานะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราตรวจแล้วเนาะมันจะเป็นสีเขียวนะครับ ตรวจแล้วเป็นสีเขียว อันนี้ สมมุติว่าอันนี้ก็ ให้อะไรไปเลย1คะแนน สมมตินี้นะครับ เนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรา ยังไม่ตรวจจะเป็นสีส้มนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีที่มันเกินเวลาเนาะเนี่ยครับเลยกำหนดส่งก็จะแจ้งเลยแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เวลามอบหมายงานนะครับ เวลามอบหมายงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องโหลดไปเนาะคือเด็กก็สามารถที่จะเข้าไปในตัวเว็บไซต์ได้เนาะอย่างเช่นเราสร้างชิ้นงานปุ๊บเนี่ยครับมันค่อนข้างสะดวกเพราะว่า เนี่ยมันสามารถที่จะแทรกได้นะครับ แทรกเป็นไฟล์ภาพเป็นลิงก์นะหรือว่าจะเป็นพิมพ์ตัวอักษรก็ได้นะครับ เราอาจจะใส่หัวข้อนะใส่รายละเอียดให้เสร็จเรียบร้อยนะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ได้ทดลองแล้วนะก็คือใช้เป็นไฟล์ภาพกับใช้เป็นลิงก์เนาะก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราจะต้องกำหนดตรงนี้ครับนะกำหนดเวลาส่งนะครับ อาจจะ 1 วันหรือ 2 วันก็แล้วแต่ภาระงานที่คุณครู มอบหมายเลยว่ามันค่อนข้างมากนะหรือว่าค่อนข้างน้อยนะอาจจะใช้เวลาทำมากก็แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดส่งวันไหนนะครับ ถ้าสมมติว่านักเรียนส่งแล้วนะครับ เรายังไม่ตรวจมันก็จะขึ้นสีส้มนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าส่งแล้วและตรวจแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเลยกำหนดส่งก็จะเป็นสีแดงคือนักเรียนก็จะไม่มีสิทธิ์กลับมาส่งละนะครับ อันนี้ก็แสดงถึงความรับผิดชอบของนักเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ใส่คะแนนได้เลยว่าเราจะให้กี่คะแนนนะครับ แบบนี้เลย จากนั้นพอเรากดสร้างอย่างเช่นผมจะลองดูเนาะอย่างเช่น ทดลอง ทดลองนะครับ อะไรดี หาค่า x ค่า x นะครับ ง่ายๆก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนาะเราสามารถที่จะให้นักเรียนตอบกลับมาเนี่ยเป็นคอมเมนต์หรือว่าเป็นไฟล์ภาพก็ได้ด้วยนะอย่างเช่นเอาง่ายๆนะอันนี้เป็นการทดลองเนาะ x บวกกับ 1แล้วก็เท่ากับ 2อันนี้เราทดลองง่ายๆเนาะเนี่ยครับเราก็กำหนดส่งได้เลยว่า เราจะให้ส่งวันไหนสมมติเป็นวันที่6นะครับ ได้ นะครับให้1คะแนนนะครับเราต้องกรอกข้อมูลให้ครบจากนั้นพอเรากดสร้างนี่ครับเนี่ย พอกดสร้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันจะมาหน้านี้นะครับเนี่ย เราจะต้องมามอบหมายก่อนว่างานนี้เราจะมอบหมายใครเพราะฉะนั้นอันนี้มันอาจจะตอบโจทย์ตรงที่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะแบ่งงานก็ได้นะอย่างเช่นเอ้ยเด็กคนนี้เก่งเราอาจจะมอบใบงานอีกอันหนึ่งนะหรือว่าอันนี้อาจจะเก่งน้อยกว่าอาจจะให้อีกใบงานหนึ่งก็ได้หรือจะให้หมดเลยก็ได้ถ้าให้หมดเลยครับเราก็นี่เลยเลือกผู้เรียนทั้งหมดนะครับแค่นี้แล้วก็กดมอบหมายงานก็จะไปหานักเรียนเลยโดยอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิดเรายังไม่มอบหมายงานก็คือยังไม่กดปุ่มสีเขียวครับเนาะมันก็จะยังไม่ไปหานักเรียนก็คือเหมือนกับว่าสร้างไว้เฉยๆนะครับแค่นี้เองนะค่อนข้างง่ายเลยนะครับ คราวนี้ในส่วนนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นจุดเด่นของเราอีกอันหนึ่งก็คือนี่เลยครับ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณครูสอนม.1 ม.2 หรือว่าม.3 เนี่ยหลายห้องเนาะ เราไม่จำเป็นต้องไปสร้างงานแบบ นะทีละห้องนะอย่างเช่นนะครับไปมอบหมายงานนะครับเมื่อกี้ทดลองว่าอันนี้ นะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปหลายห้องอย่างเช่นสมมติว่าเราเข้ามานี้เนาะ เราอยากให้ งานชิ้นนี้ครับนะมัน ไปห้องไหนบ้างล่ะอย่างเช่นสมมติว่าผมสอนม.1 เนาะเนี่ยก็สามารถส่งไป 1/2 1/8 1/10 ได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องสร้างงานอีกนะครับนะแต่ว่าพอเราส่งไปที่ 1/1 ห้องอื่นแล้วนะครับเราอย่าลืมกลับไปเปิดนะครับแล้วก็ไปมอบหมายงานก็คือให้แต่นักเรียนแต่ละคนนะครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนนี้ ที่อยากจะแนะนำก็คือนะครับนี่ครับ มันสามารถตอบโจทย์เราอะไรได้บ้างเนาะนะครับ เราเช็คชื่อได้นะครับ นะ สุ่มได้ จัดกลุ่มได้นะครับ สามารถเช็คชื่อแบบ QR code ก็ได้คือค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกกับเราพอสมควรเลยนะครับนะแล้วก็จะบอกสถิตินะครับอย่างเช่นเด็กหญิงกุลปิยานะครับนะมีสกอร์สูงสุดเนาะ สกอร์สูงสุดตรงนี้คือจะเป็นในส่วนของคะแนนพิเศษนะครับ ลองดูนะ เรากดเข้าไปที่ห้องเรียนปุ๊บครับ อันนี้จะเป็นคะแนนพิเศษนะอย่าลืมว่าคะแนนเนี่ยจะมี2ส่วนเนาะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมมองว่านักเรียนก็ค่อนข้างที่จะชอบนะกับการเรียนโดยใช้ห้องเรียนออนไลน์นี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่านักเรียนสามารถที่จะส่งงานได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมาที่โต๊ะครูนะครับนักเรียนสามารถที่จะส่งในรูปของคอมเมนต์ก็ได้เนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึง นะครับ สามารถส่งในรูปของคอมเมนต์หรือว่าส่งอยู่ในรูปของ ไฟล์ภาพก็ได้เนาะอย่างเช่นอันนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามันง่ายๆอย่างเงี้ยอันนี้คือผมทดลองให้นักเรียนส่งคือนักเรียนต้องส่งเป็นก่อนเนาะนะครับ นักเรียนสามารถส่งอยู่ในรูปของ คอมเมนต์ได้เห็นไหมครับเนี่ย หรือบางอันเนาะนักเรียนอาจจะสามารถส่งที่มันเป็นไฟล์ภาพก็ได้แล้วแต่ว่าชิ้นงานนั้นนะครับเรา มันมากมันน้อยอะไรยังไงเนาะอย่างเช่นอันนี้นะครับผมให้สมการไปประมาณนี้ครับนะครับ เราลองดูนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับนักเรียนก็สามารถที่จะส่งมาอยู่รูปของ ไฟล์งานได้ก็คือสามารถส่งเป็นไฟล์ภาพได้นะครับโดยที่นักเรียนสามารถใช้สมุดก็ได้นะหรือนักเรียนอาจจะใช้ เนี่ยครับอันนี้คือนักเรียนเขียนใน iPad เลยเนาะแล้วก็แคปแล้วก็ส่งมาผมมองว่าค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ นี่เลยครับถ้าเกิดสมมติว่าเลยกำหนดส่งแล้วจะขึ้นเป็นสีแดงเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอันไหนที่เราตรวจแล้วจะเป็นสีเขียวอันนี้ยังไม่ตรวจสมมติ อันนี้เราก็ให้คะแนนไปเลยครับ อันนี้ให้ไปเลย3คะแนนนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะก็จะเป็นสีเขียวก็จะประมาณนี้นะครับมันสะดวกกับเราตรงที่เราอยู่ตรงไหนนะเราก็สามารถที่จะดูงานนักเรียนได้เนาะประมาณนั้นเองนะครับง่ายๆเลยนะครับ นี่ นะโดยคะแนนตรงนี้ครับเราก็สามารถที่จะ กำหนดได้ว่ามันจะกี่คะแนนนะครับ นี่เลย กลับไปหน้าหลักนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัว tatuga Camp เนาะก็ ผมได้ทดลองใช้แล้วนะครับแล้วก็ ใช้เป็นแบบรายเดือนเนาะอันนี้ก็คือประมาณ70 บาทผมมองว่าโหแค่กาแฟแก้วเดียวเองนะผมมองว่ามันค่อนข้างคุ้มเนาะหรือว่าถ้าเกิดคุณครูเนี่ยจะใช้แบบฟรีก่อนเนาะก็ได้นะครับก็สามารถที่จะสร้างห้องเรียนออนไลน์ได้นะครับนะก็ แล้วในส่วนของฟังก์ชันที่ใช้ต่างๆก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะผมมองว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆนะครับอย่างเช่นนะครับ นี่เลยนะครับ สมมติเราเข้าไปสมัครสมาชิกเนาะ นี่ครับก็คือจะมีแบบนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าตอนนี้คือผมใช้อยู่ก็คือ70 บาทเนาะก็คือสามารถที่จะสร้างห้องเรียนได้20ห้อง นะครับใช้ระบบต่างๆได้เต็มที่นะครับสามารถเก็บงานอย่างไม่มีจำกัดก็คือนักเรียนส่งมาครับงานนักเรียนก็ยังอยู่นะครับแล้วก็เป็นหลายครั้งด้วยแล้วก็สามารถลบห้องได้เลยได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับนะถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีที่เรายังอยากจะทดลองก่อนเราก็ใช้แบบฟรีนะครับเนี่ยครับสร้างได้ทั้ง5ห้องนะครับแล้วก็ระบบพื้นฐานต่างๆก็สามารถใช้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็เก็บงานได้อย่างไม่จำกัดด้วยนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับ นะหรือว่าจะใช้แบบพรีเมียมก็120 บาทผมมองว่าก็ค่อนข้างคุ้มนะครับนะอันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของ tatuga เนาะอันนี้ที่ผมมานำเสนอในส่วนของ tatuga เนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าจะให้คุณครูมาต้องมาสมัครสมาชิกหรืออะไรนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะใช้แบบฟรีได้นะแต่ผมมองว่า tatuga เนี่ยครับถ้าเกิดสมมติว่าเรา ใช้ในแนวทางเดียวกันเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นแนวทางหนึ่งในเรื่องของการประเมินต่างๆอย่างเช่นการประเมิน PA เนี่ยนะอย่างเช่นคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยครับนะสอนโดยใช้ tatuga หมดเลย นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะดำเนินการโดยที่เข้าใจง่ายเพราะว่าเมนูเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ครูเองก็ใช้ง่ายด้วยนะครับนะแล้วก็น่าจะตอบโจทย์หลาย ๆ อย่างนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับว่าเผื่อคุณครูท่านใดสนใจเนาะก็อยากให้ได้เปิดใจลองรับ tatuga เนาะ โดยคนไทยเพื่อคนไทยครับผม สวัสดีครับ